โดน เห็นปลาแล้วหมดแรงเลยวะ เนี่ยครับ โอ้เก็บทำเค็มได้อยู่ โอเคครับผมฝากไว้ได้ครับกบยางแก้คันจิ๋ว ดูปลาดิร้อนก็ร้อนเจอแต่ปลาใส่อย่างเงี้ยปล่อยไป 4-5 ตัวแล้วคิดไปคิดมาขอเก็บทำเค็มบ้างดีกว่าโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับคันยักษ์ทองรอกทศกัณฐ์ครับผมนี่ครับ โอเคเลย โอ้ร้อนมาก สุดยอดครับผม